ตำรวจสายตรวจตำบลพญาขานสถานีตำรวจภูธรเมืองพัทลุงเข้าควบคุมตัวนายสมเกียรติหนูหมอกอายุ 38 ปีหลังชาวบ้านและผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ 9 ตำบลปรางหมู่อำเภอเมืองพัทลุงนั้นจับตัวได้บนถนนอภัยบริรักษ์ซอย 1 เขตเทศบาลเมืองพัทลุงค่ะหลังจากพบว่านายสมเกียรติเป็นผู้ที่ก่อเหตุเข้าไปขโมยพระพุทธรูปและพระเครื่องในศาลาโรงธรรมวัดเขาแดงตะวันตกเมื่อคืนที่ผ่านมา รองเจ้าวาดวัดเขาแดงตะวันตกก็ให้ข้อมูลนะคะว่าเมื่อช่วงเช้าเนี่ยสังเกตเห็นข้าวของบริเวณหน้าพระพุทธรูปภายในศาลาโรงธรรมของวัดนั้นถูกรื้อค้นกระจัดกระจายจนผิดสังเกตค่ะแล้วก็เห็นพระพุทธรูปที่วางอยู่หน้าพระประธานนั้นหายไปบางส่วนจึงได้ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิด ก็พบว่านายสมเกียรติเนี่ยกำลังขโมยพระพุทธรูปแล้วก็พระเครื่องกว่า100 องค์แล้วก็เป็นการก่อเหตุซ้ำหลังจากที่คืนวันที่ 27 ที่ผ่านมานายสมเกียรติเนี่ยได้ขโมยพระเครื่องไปแล้วรอบหนึ่งค่ะ นายสายันด้วงสังผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ 9 ตำบลปรางหมู่ก็บอกว่าหลังได้รับแจ้งจากทางรองเจ้าวาดวัดว่ามีคนขโมยพระพุทธรูปแล้วก็ได้ดูภาพจากกล้องวงจรปิดก็พบว่าผู้ก่อเหตุนั้นเป็นนายสมเกียรติจึงได้จับตัวส่งเจ้าหน้าที่ส่วนนายสมเกียรติก็พบว่าเพิ่งจะพ้นโทษมาในคดียาเสพติดหลังออกมาแล้วก็เสพยาเสพติดอย่างหนักจนมีอาการทางจิตเวชและอยากให้เจ้าหน้าที่นั้นส่งตัวเข้ารับการบำบัดด้วยค่ะ